สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผม J Channel ครับ ตอนนี้ดีกว่าวันนี้จะมากิน แอนแอนแอน หมาล่า หมาล่า แล้วก็ เฟรนช์ฟรายชีส ก็อาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่ามันแตก เฟรนช์ฟรายชีส เยิ้มๆเลยนะครับ มีนมด้วย นม ดีไร กินไป2อันละ นะครับ กินเฟรนช์ฟรายไป พระเอกหม่าล่า บอกให้เขาเอาเผ็ดๆเลยนะครับ คือแบบมันอร่อยอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดแบบ เผ็ดแบบอะไรนะ เผ็ดแบบจนแบบ เผ็ดแบบจนแบบ ต้องแบบว่า ร้องขอชีวิตอ่ะ อันนี้คือมันเผ็ดแบบอร่อยนะครับ มันก็ไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่หรอก พอดีพอดีนะครับ ดีไร ไม่มีใครจ่ายหรอก พูดไปงั้น มันมีแบบปลาหมึกด้วยนะ มา เรามาลองกินแบบปลาหมึกกันดีกว่า อร่อยเหมือนกัน พอละ บ๊ายบายครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อร่อย J Channel ไปนะครับ